ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม
We're leaving together, but still it's farewell. And maybe we'll come back to earth, who can tell? I guess there is no
2
1
คิก
โอ
ปูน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 
เอาละครับมาเปิดหัวมาก็ยิงทักทายครับสำหรับตรงนี้บอลไม่ตรงกรอบหลุดออกหลังไปครับ
เอาละครับพี่น้องครับคนดูตอนนี้ครับ 8,000 คนดูที่อยู่ทางบ้านรักใครชอบใครครับเชียร์ทีมไหนนี่กดอีโมจิหัวใจตามสีเสื้อมาได้เลยนะจ๊ะ
ถ้ารักอยุธยาเพื่ออีโมจิหัวใจสีแดง
แต่ถ้าเชียร์ทางด้านอุดรธานี
ขออีโมจิหัวใจสีม่วง
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับมาจะเป็นสีม่วงหรือจะเป็นสีแดงก็ที่จะนี่ทะยานเข้าชิงครับผมจะบอกเขาตามที่บางนานเคยบอกไว้พวกเขานี่เปรียบเสมือนแจ็คเลย
ทำไมอ่ะ
แจ็คบุฆ่ายักษ์เลย
เอาละครับเรือจะใช่
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ยเฮียแล้ว เรียบ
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 ล
ค
ดี
พลิก
แต่
แต่
โอ้
มันสุดสุ
มันสุดสุด
เฮียแล้ว
นี่แหละครับพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนี่เขาคือ
แจ็ค
ผู้ฆ่า
ยักษ์
โอ้โหเอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับต้องมาดูครับสถานการณ์ตอนนี้บอลลองขยับขึ้นนำแล้วเว้ย
เอาละครับนี่ครับก่อนออกตัวเขาบอกว่าโพมกับเนี่ยสีแดงส่วนท่านรองเนี่ยทางหน้าของสีม่วง
อ่ะฮะ
เล่นไปเล่นมาครับสีแดงเป็นรองเฉยภูมิกับขยับเฉย
เอาแล้ว
เฮ้ยไอ้จ่า
เอาแล้ว
โดนสอทอโดนสอทอ เออคืนนี้เป็นไง
คืนนี้เดี๋ยวโดนกูแน่ โอมรักกูลงกูรักกูลงกูรักกูลงกู
สอทอว่าไงบ้างสอทอว่าไงบ้าง
ว่าไง
จ้า
โอ้โหอย่ากระโดดระวังด้วย
โอเคเฮ้ยเฮียเลย แฮ่แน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 ่บ้าถึงถึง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 แว่แน่
สะแล้วก็ซอยเนี่ยมาสะแล้วก็ซอยสะแล้วก็ซอยสะแล้วก็ซอย
อาทิชัยลุ่งเลือ
ลุ่งเรือ โอ้โหเอาละครับเปิดตัวกับทางด้านสโมสรใหม่ไทยถาวรรุ่งโรจน์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพวกเขาครับแจ้งเกิดในคู่จริงมีสกอร์แล้วจ้า
เฮ้ยมันเหมือนอะไรรู้ป่ะเนี่ย
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนแมนยูเมื่อคืนเลย
เฮ้ย
บ้าไปแล้ว
เหลือจะเชื่อ
เอาเด้
แต่ว่าสกอร์ยังสมันเกอร์
เสมอกัน
1-1ละจ้า
เอาละครับยัดมาสับประตูนี้ไปไม่ดีครับเป็นทางด้านของจันแฮกอนุรักษ์ชมพูพึกครับ
เอาละแต่อยากกลับไป ฟันหน้า
เมียให้ตายเรียบร้อย
นี่คือผู้รักษาประตูจอมยิงไกลเขามีนามว่า
อนุรักษ์
ชมพู
ภู
ชิบหายแล้ว
ไอเสื้อแดง เพราะมึงคนเดียวทำให้กูไม่ได้พากบอลเลย
โอ้โห
ไอเสื้อแดง มึงฟังกูดีๆเพราะมึงคนเดียว
และผู้ตัดสินก็ทนดูไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวจบจากครึ่งแรกถ้าไม่จูบนะเป็นเรื่องเอาละครับทดเวลาบาดเจ็บ2 นาที
2 minutes time
เอาละครับ2 นาทีครับตอนนี้สถานการณ์พลิกกลับมาเป็นทางทีมงานไทยถาวรขึ้นนำบ้างแล้วจ้า
เอาละครับเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็
และยังอยู่
โอ้โหและที่สำคัญตอนนี้ผัว
ดีบอสนัดน้องเชลซีด้วยจ้า
สวัสดีจ้า
นี่นะครับเข้ามารับชมทางไลฟ์สดครับมานี่นะครับแล้วมาจังหวะนี้
เรียบ
เฮ้ยโก
เรียบ เฮ้เท็ดเท็ดเท็ดโอ้โห
โจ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 
ไอ้คิงไอ้คิงไอ้คิงมึงหันหลังก่อนไอ้คิงมึงหันหลัง
เรียบร้อย มึง ทำเพื่ออะไร
มึงโดนใบเหลืองควายไปลูกหนึ่ง
ไฟเหลืองอะไรฮะ
เพราะว่าใบเหลืองควาย
ทำไมอ่ะ
ดีใจควาย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยดีใจยังไงให้โดนใบเหลือง
โอ้โหเอาเลยครับพี่น้องครับเหลือจะเชื่อเปิดก่อน
ได้เปิด
เอาเลยครับสกอร์เป็นทางไทยถาวรกลับมานำ3-1แล้วจ้า
เอาละครับนี่ครับเกิดอะไรขึ้นครับนี่ครับในครึ่งเวลาแรกครับขึ้นนำก่อนอยู่ดีเฉยเล่นไปเล่นมาครับไปท็อปเฉย
ชิบหายแล้ว
เหี้ยแล้ว
เอาละครับก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งไปท้อ
อย่าไปหอ
อย่าไปเหี่ยวเด้อ
เอาละครับเรี่ยวแรงยังมีครับเมื่อเวลายังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพทะ
หัน แล้วก็
ยังอยู่
เอาเลยครับหลุดออกหลังไปครับผู้ตัดสินเริ่มดูเวลาทีขึ้นเรื่อยๆครับอยู่ในช่วงท้ายและก็ท้ายเกมครับการแข่งขัน เสียงออกขวา
แล้วก็
มาที่หมายเลข 44 ครับนี่ละการทองคำขยับมาไม่ผ่านโอกินคุณบาวงกับที่แมทและก็แมสซี่เอ
โอ้อาละครับสับประตูนี้แมสซี่เอมีความไวครับพาหนีนี่ครับจรวดทางเรียกว่ายังไงมา
เด้ง
หมู
เด้ง
เรียบ
โก อัตบอล
โฮม
โซ
บ
โอ้โหเอาเลยครับมาขยับหนีไปเป็น4-1แบบนี้ครับวัยรุ่นชอบเสี่ยงเอาเลยครับมาไม่ต้องไปสนครับในเรื่องของผลสกอร์เอาเลยครับแพ้มากแพ้น้อยแพ้เหมือนกัน
โอ้โห
แต่ที่สำคัญต้องแพ้แบบสมศักดิ์ศรีไว้ลุยต่อ
เอาละครับมาจะลุยต่อได้หรือไม่ครับสำหรับนี้นี่ครับวัยรุ่นเสื้อบอลไว้เล่นเอาใจอีสานเลยเฮ้ย เอาละครับยกกระยาวขึ้นมาสำหรับนี้แทงบอลไปแล้วก็สายหลุดมาว่าไงไปไม่ได้บอลหลุดออก
ออก
หลังไป
เอาเลยครับตอนนี้ครับ
แต่ไปรู้ว่าเป็นร้านหมอลำซิ่ง
เมื่อคืนนี้แจ๋วทั้งคืนเลยเนี่ย
เอาละครับแม่ยกยาวมาสำหรับจังหวะนี้พรและพรชัยมีพื้นที่ไหลมาแล้วก็ธเนศแสง
เฮ้ย ทอง
โท เรียบร้อย
นี่แหละครับมาคู่หูดูโอครับจากลาดบัวหลวงครับมาเป็นธนจน็อตธเนศแสง
ท่อ
โอ้โห เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขยับหนีไปเป็น5-1แบบนี้ก็ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับพี่น้องครับมาวัยรุ่นชอบเสี่ยงนี่แหละครับมาก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งไปท้อ
อย่าไปหอ
แล้วก็อย่าไปเหี่ยวครับรุยกันต่อเว้ยไอ้หน
เอาละครับเดินทางมาถึงนี่ได้ก็ถือว่าเจ๋งสุดๆแล้วครับสำหรับจังหวะนี้โยกมาครับไปกันต่อครับราชบุรีพลิกและขึงดึงและบิดว่าไงชัย
ู
แล้วก็
และจังหวะนี้ครับกลับมาที่สักกลวิทย์ครับโยกกลับมาที่อัตพลเพื่อมสู่บอลจะบวกประตูให้กับตัวเองได้หรือไม่ครับจังหวะนี้ก็โยกข้างในแต่เขากลางแหวกกลับมาจังหวะนี้ก็รอเพื่อนไหลหลังมาที่สักกลวิทย์แล้วก็จังหวะนี้ใส่ซ้าย
เรียบ
ไม่ได้แล้วเว้ย1 นาทีสุดท้ายนี่แหละครับ100 เมตรสุดท้ายใส่ซ้าย
เรียบเฮ้ย
ยังโย
Happy birthday to
นี่แหละครับอดีตผู้รักษาประตูจากการท่าเรือไทยนี่แหละครับอย่างวรบแซ่แล้วก็ซาจิ้ว
you เจอเอาละครับมาสามประตูนี้ยกยาวเข้ามาเดินหน้าวัฒนการไปไม่ดีตามเก็บมาได้ครับอีเนาะมากาเตีย
และตรงนี้ก็บังเหลี่ยมเจอก็จะจับครับนี่แล้วก็กระแทกแล้วผู้ชินเป่าหมด
เว้ย
ล่อ
โอเคตบมันด้วย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็น
ตบมัน ตบมัน
ใส่ขวาแทงซ้ายใส่ขวาแทงซ้ายอันนี้
ใส่ขวา อย่าไปยอม บ้านเรา อย่ายอมมัน
แดงอาจารย์แดง
อาจารย์นอกเกม
แดง โอ้โห
อาจาร
นี่ครับ
ย์เดินหน้าตึงใส่กู
แล้ววันนี้ครับพวกเราทีมงานกลไกเสียงและเทิร์นโปรสปอร์ต
ครับ
ผิดพลาดขอประทานอภัย
ผิดใจ
ขอโทษเป็นนาทีนี้ด้วยนะจ๊ะ
วันนี้ครับพวกเราไม่มี